โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ้านสวยเรียบง่ายน่ารักมาก บอกคุณผู้ชมก่อนครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่นะครับกับ อาจารย์กุ๊กไก่นะครับจากสถาปัตยกรรมศาสตร์นะครับมข
ใช่ค่ะ
หรือว่ามขอนแก่นนั่นเองแล้วก็พี่นัทจากจอยอาร์คิเทคใช่ไหมครับ
ครับ
ครับสวัสดีนะครับคุณผู้ชมสวัสดีนะครับบ้านเล็กๆน่ารักมากออกแบบกันเอง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใช่
เพราะทั้งสองคนก็อยู่ที่นี่เลย
ใช่ค่ะแต่เดิมเนี่ยเราอาศัยอยู่ในที่ที่มันปลอดภัยหมายถึงว่าอย่างเช่นตัวเองเนี่ยอยู่ในที่พักของมหาวิทยาลัย
ใช่
เพราะฉะนั้นก็จะมีการควบคุมเช่นยามมีอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แล้วก็นัดก็อยู่ในคอนโด
อยู่คอนโด
เพราะฉะนั้นน่ะการเข้าออกหรือความปลอดภัยมันก็จะสูง
อือฮึ
ทีนี้พอเราออกมาอยู่เป็นบ้านเดี่ยว มันก็เลยมีความที่เราเป็นคนใหม่ในในสภาพแวดล้อมเนาะ
อือฮึ
เราก็ต้องการความปลอดภัยค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนั้นก็จะค่อนข้างเป็นเรื่องแรกๆที่เราคิดถึงค่ะ
อืมถึงว่าพอเข้ามาปุ๊บมันปิดข้างนอกหมดเลยนะแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันมีรูระบายเข้าไปข้างในแล้วก็มีเห็นแบบซีทรูให้บ้านดูเซ็กซี่หน่อยแต่มีความเรียบร้อยแล้วก็เป็นบ้านชั้นเดียวเลย
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช
ชั้นเดียว
ไม่งั้น่ถามถึงพื้นที่ก่อนดีกว่าพื้นที่ทั้งหมดประมาณเท่าไหร่กี่ตารางวา
สองงาน
ที่ดินประมาณสองงาน
สองงานแต่สร้างบ้านครึ่งเดียวพอ
ครึ่งเดียว
ครึ่งเดียว
ครับ
เพื่อให้มีพื้นที่ landscape เป็นพื้นที่สวนสบายๆ
ครับ ใช่
และพื้นที่ใช้สอยด้านในนะครับ
ใช่
เฉพาะตัวบ้านประมาณ ร้อยหกสิบถึงร้อยเจ็ดสิบ ถ้ารวมทั้งหมดเลย รวมที่จอดรถกับรวมครัวไทยข้างนอกประมาณสองร้อย
อืม
ก็ถือว่าเป็นบ้านเล็กๆที่น่ารักมากน่าจะเป็นการที่ควบคุมงบประมาณได้ดีด้วยสำหรับบ้านหลังนี้
ประมาณก็เป็นเป็นโจทย์ใหญ่อีกโจทย์หนึ่งเลยค่ะ
อืม นี่ไงเราจะได้ไอเดียจากอาจารย์แน่นอนว่าระดับอาจารย์เราต้องดูด้วยว่าควบคุมงบประมาณกันยังไงควบคุมงบประมาณแบบส่วนไหนหรือทำอะไรยังไงได้บ้าง
<chuckles> เราก็ควบคุมขนาดพื้นที่ก่อนค่ะ
อือฮึ
แทนที่จะกระจายพื้นที่ออกเนี่ยเราก็คอมแพคมันเข้า
อ่าฮะ
แล้วก็ทำให้ทางเดินเนี่ยมีพื้นที่ที่ค่อนข้างจำกัด แล้วก็มีทิศทางที่มันชัดเจน
อือฮึ
แล้วก็ตำแหน่งของห้อง ต่างๆ แทนที่เราจะควบคุมว่ามันเป็นพื้นที่อะไรอย่างเช่นห้องทำงานห้องทานอาหารอะไรเงี้ยเราก็ทำให้พื้นที่ที่มันเป็นแบบเนี้ยมันมีความสามารถยืดหยุ่นได้
ยืดหยุ่น
อือฮึ
เฟอร์นิเจอร์มีลอยตัว เพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะสามารถขยับปรับเปลี่ยนตำแหน่งต่างๆ ในบางเวลาเนี้ยมันต้องการเป็นออฟฟิศมันก็สามารถใช้ได้ ในบางเวลานี้เราต้องการรับแขกเราก็สามารถใช้ได้ มันก็ทำให้เราไม่ต้องมีห้องจำนวนมากพื้นที่จำนวนมาก
อือฮึ อืมก็ลด cost ไปได้
มันก็ ลด cost ได้ค่อนข้างมากค่ะ
เนาะในการก่อสร้างนะอ่ะซึ่งตอนนี้ต้องถามก่อนว่าแล้วหน้าตาบ้านล่ะบ้านเล็กๆที่น่ารักดูเรียบง่ายหลังนี้ใครเป็นคนออกแบบหน้าตาบ้าน
อ่า
จริงๆมาจากตัวที่เราเน้นหนักก็คือตัวเรื่องความปลอดภัย
ครับ
นะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งมันเลยทำให้เราต้องใช้พวกเปลือกอาคาร ถ้าเราเห็นก็คือเป็นบล็อกช่องลม มันก็จะมีความหนา มุมมองหนึ่งมันก็จะสามารถบังด้านใน แล้วก็ทำให้เวลาเราอยู่ข้างในรู้สึกว่ามันปลอดภัยมากขึ้น เพราะว่าจะเห็นว่าจริงๆมันมีกระจกค่อนข้างเยอะแต่ว่าชั้นนอกเนี่ยมันจะมันจะหุ้มด้วยตัวบล็อกเนี่ย
อืม
อือฮึ
ซึ่งถ้าเราอยู่ข้างในเรามองออกมาจะเห็นสวน
อืม
แต่ว่าถ้ามองเฉียงๆเนี่ยมันมันก็จะช่วย
อืม
อืม
ช่วยบัง
อือฮึ
สายตาจากมุมด้านหน้า รวมถึงพวกการยกพื้นการอะไรลักษณะเนี้ยก็มาจากเรื่องพวกความปลอดภัยทั้งหมดเลยฮะ
อืม
อืม
พอเรายกที่ดินเสร็จปั๊บเรายกตัวบ้านเพิ่มอีกนิดนึงให้รู้สึกปลอดภัยที่ว่านี่ปลอดภัยกับหนังสือเราด้วย
เราจะเห็นว่าจริงๆบ้านเราอ่ะมันยาวเนาะแต่ว่าเราเลือกที่จะใช้เพียงครึ่งเดียวของที่ดิน
อือฮึ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเราต้องการสวน
ครับ
แต่เราต้องการต้องการ private อยู่เพราะฉะนั้นไอ้ตำแหน่งอิฐช่องลมเนี่ยออพอเวลามองตรงๆเนี่ยมันมองเข้ามาได้มองมองเห็นสวนเราคนนอกก็มองเห็นสวนเรา
อ๋อ ก็คือมันล้อมาจากรั้วหน้าบ้านเลยเข้ามาเป็นตัวบ้านเลยครับอาจารย์
ใช่ ค่ะแต่ทีเนี้ยพอเวลาถ้ามองเฉียงปุ๊บจะมองไม่เห็นกิจกรรมข้างในเพราะฉะนั้นการที่เราวางแนวยาวของ
อะฮะ
อืม
บ้านเนี่ยให้มันขนานกับตัวสวนเนี่ยเราอ่ะจะเป็น private ค่ะแต่คนนอกอ่ะมองไม่เห็นเราเปลือกตัวนี้มันจะช่วยหุ้ม
อือฮึ
ทีเนี้ยแล้วนอกจากนั้นเนี่ยการที่เราวางด้านแคบอ่ะไปหาถนนมันทำให้เราเชื่อมเชื่อมต่อกับคนข้างนอกเนี่ยมันน้อยกว่าแทนที่เราจะหันด้านยาวเนี่ยไปหาด้านถนนเพราะฉะนั้นเราทำกิจกรรมเนี่ยเราจะเป็น
อือฮึ
private
อือฮึ
เราจะรู้สึกว่าเราปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา แล้วก็นอกจากบล็อกช่องลมที่เราที่เราใช้แล้วเนี่ยในส่วนที่มันเป็นตัวระเบียงพวกเนี้ยค่ะ
ครับ อาตรงนี้เป็นเหมือนเฉลียงข้างหน้าบ้านนะเป็นระแนง
เรา ใช่ใช่
facade คุณเหรอ
ตอนกลางวันเนี่ยค่ะหรือตอนกลางคืนเนี่ยเราก็สามารถปิดแล้วเราก็นอนเล่นหรือทำกิจกรรมอะไรก็ได้อะไรเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ บ้านเล็กๆที่ปลอดภัยที่สุดเลยนะครับผมว่าเนี่ยมันสามารถล็อกได้เลยอะใครก็
ใช่ใช่
ใช่ใช่
เข้าบ้านไม่ได้อะ
ใช่ค่ะแล้วก็ pattern พวกนี้มันก็จะมาจากบล็อกช่องลมขนาดสัดส่วนของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นรูปทรงที่มาของสัดส่วนของบ้านเนี่ยส่วนหนึ่งก็บล็อกช่องลมก็เป็นตัวช่วยกำหนดเหมือนกัน
อืม โอ้โฮเห็นเลยว่านอกจากช่วยหุ้มแล้วยังช่วยให้อีกต่างหากคือให้ความปลอดภัยจากด้านในนะครับแล้วก็ช่วยให้ลมเนี่ยสามารถพัดผ่านเข้าไปข้างในได้
อ่า ใช่ใช่
ใช่
ดีมากนี่คือไอเดียแรกของอาจารย์ในการออกแบบหน้าตาบ้านแบบนี้ไปถึงรั้วบ้านเลยแต่คราวนี้ไปดูด้านในดีกว่าว่า
ใช่ ได้
มี detail อะไรอีกตามมาเลยครับ โอ้โห เข้ามาในบ้านแล้วครับ บ้านน่าอยู่มาก เล็กๆ เรียบง่าย แล้วก็โทนสีแบบอบอุ่นนะ แล้วก็เห็นความ <laughs> ความรักหนังสือของทางอาจารย์กุ๊กไก่แล้วก็พี่นัทด้วยใช่ไหมครับ เนี่ยก็คือหนังสือเต็มไปหมดเลย ไม่งั้นถามมุมมองการออกแบบภายในแล้วกัน ว่าร่วมกันออกแบบยังไง เพราะเป็นบ้านของทั้งสองคน
จริงๆพื้นที่ตัวทำงานพื้นที่นั่งเล่นแล้วก็พื้นที่รับประทานอาหาร
ครับ
มันจะต่อเนื่องกันเลย
อือฮึ
นะครับเพราะว่าบางทีเราทำงานแล้วก็จัดประชุมมากกว่าแบบ สองสาม คนได้หรือว่าบางทีเนี่ยกินข้าวลามเข้ามาในห้องนั่งเล่นได้สลับไปสลับมาแล้วแต่แล้วแต่จัดพวกเฟอร์นิเจอร์
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะให้มันติดกันไว้มันจะได้แบบเปลี่ยนไปตามโอกาส
เนาะ
บางทีแขกมาอะไรเงี้ย
เพราะมันเป็น Open Plan นะ คือถ้าแขกมาปุ๊บคือนั่งตรงนั้น
ใช่
ใช่ไหม แล้วคือบางคนก็คือนั่งนี้เหมือนเดิม
ใช่
ใช่
อืม
แล้วก็ในบางครั้งก็ย้ายเฟอร์นิเจอร์ของห้องครัวเนี่ย
มาวางไว้ตรงนี้
มามาวางที่นี่แล้วเราก็สลับเอาชุดเฟอร์นิเจอร์ชุดนี้ไปไว้ตรงนั้น
ไปไว้ตรงนั้น
ก็อีกได้อีกบรรยากาศหนึ่ง
โอ้มัน มันสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดเลยในพื้นที่
ใช่
ใช่
ตรงนี้
ใช่
ใช่ เพราะว่ามันเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว
นะ
ค่อนข้างเบาด้วยเฟอร์นิเจอร์ต้องเลือกที่มันเบานิดนึง
มันเป็นแบบ อืม ในการเลือก คุมโทนนะฮะ ของเพราะว่าโทนสีมันโทนสีเดียวกันหมดเลย อันนี้แบบมีความจำเป็นไหมครับ
อืม ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นความชอบด้วยอ่าคือสีขาวมันเป็นสีกลางเนาะ
อ่า
อืม
พื้นฐานก็คือชอบอยู่แล้ว มันดูสะอาด
อือฮึ
อ่าแล้วมันก็ทีเนี้ยมันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างเนี่ยค่ะอย่างเช่นหนังสืออะไรพวกเนี้ยมันก็รุงรังอยู่แล้วในตัวมันเอง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นสีขาวมันช่วยทำให้ทุกอย่างมันเชื่อมเข้าหากัน
อือฮึ
แล้วก็สีของไม้หรือสีของเอ่อเฟอร์นิเจอร์พอเราเลือกสีกลุ่มเนี้ยมันก็รู้สึกมันดูเบา มันไม่หนักมากจนเกินไป
อือฮึอือฮึ
อ่าไม่งั้นเนี่ยบ้านมันก็จะดูมันองค์ประกอบมันดูหนักมาก
ดูสิครับพอเข้ามาชั้นหนังสือต่างๆก็จะมีแบบตัวอักษรญี่ปุ่นอยู่ ยิ่งได้ feel เข้าไปใหญ่เลย
เยอะ
แล้วก็มาเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงในมุมของชั้นหนังสือแล้ว
อืม
เข้าสู่ช่วงไอเดียเลยดีกว่าเมื่อกี้ที่บอกมาว่าทั้งยกบ้าน
อืม
เพราะว่ารักหนังสือ
อืม
ช่วยดูแลหนังสือได้ยังไงบ้างในช่วยไอเดียครับ
แต่เดิมอะตู้หนังสือของนัทเนี่ยเขาเคยมีฝาตู้เพราะ
ครับ มันมีฝา
อือฮึ
ฉะนั้นพอมันปิดฝาตู้เนี่ยค่ะ
มันมีความชื้นเยอะ
มันมีความชื้นคือถ้าเราไม่เปิดแอร์ตลอดเวลาเหมือนห้องสมุดเนาะเป็นความชื้นที่มันสะสมอยู่ใน
สะสม
อ๋อ
อากาศแล้วก็เออมันพอมันเป็นกระดาษมันก็จะเป็นอาหารอยู่แล้วพื้นฐานของมันเพราะฉะนั้น
อือฮึ เป็นอาหารอาหารคืออาหารของปลวก
<chuckles> ใช่ เป็นอาหารของปลวกทีเนี้ยมันก็จะมีโอกาส
<laughs>
คือถ้าเราปิดฝาตู้อีกอันหนึ่งก็คือเราจะไม่ค่อยได้สัมผัสกับหนังสือแต่อย่างเงี้ยมันก็คือมันหยิบได้เลยเรา
อือฮึ
อากาศมันไหลด้วย
ไม่ต้องไม่ต้องเปิดค่ะแล้ว
มันจะได้แห้ง
ใช่ แล้วพออากาศมันไหลอ่ะมันก็ทำให้หนังสือมันแห้งตลอดเวลาอืม
ก็เลยมุมนี้แล้วก็มีเทคนิคในการที่เนี่ยหนังสือที่รักแล้วเก็บจากญี่ปุ่นมาเลยที่เราเรียนมามันก็เป็นเรื่องราวดีที่เราอยากจะเก็บเป็นความทรงจำก็ต้องดูแลรักษาดีๆหน่อย
ใช่ ใช่ อืม ใช่ และทีนี้อีกนิดนึงก็คือเราเปิด open แบบนี้ค่ะ อากาศที่มันไหล แล้วก็มันช่วยทำให้มันแห้งเนี่ย
อืม
การยกบ้านก็ใช่ ทีเนี้ยมันแค่นั้นมันไม่พอ คือมันจะต้องมี คือลมมันจะต้อง flow เนาะอากาศมันต้องแห้งมันทีเนี้ยการยกบ้านมันทำให้ไม่ใช่แค่หนังสือแห้ง
อือฮึ อือฮึ
คือบ้านเนี่ยมันแห้งแน่นอน แล้วก็หนังสือมันก็จะแห้งด้วย
อือฮึ
ค่ะ แล้วก็จะเห็นว่าหนังสือเนี่ยมันควรจะอยู่ในตำแหน่ง ถ้าเป็นหนังสือสำคัญเนาะมันไม่ควรจะโดนแดด
ครับ อือฮึอ๋อโอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่
ไม่โดน
เคไม่งั้นมัน
เราก็เลย
ร้อน
กรอบนะ
บล็อกส่วนนี้ค่ะให้มันไม่โดนแสงโดยตรง
ใช่
ผนังส่วนนี้มันก็จะเป็นส่วนที่มันทึบ
เป็นหลุมเข้ามาหน่อย
อ่า
อืมแล้วก็ไม่โดนแสงด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำงานเราก็ไม่แสบตาด้วยเพราะเราอยู่ในโซนทำงานห้องทำงานของ
ใช่ครับ
ใช่
เรา
ครับ
แล้วก็เป็นอีกส่วนหนึ่งก็คือเราก็เลยแยกครัวไทยเนี่ยออกไป เพราะว่าการทำอาหารนะคะมันจะทำให้มันมีละอองน้ำมัน
อืม อือฮึ
มันก็จะมาทำลายหนังสือเหมือนกัน
โอ้โห
อ่า
แม้พื้นที่เล็กๆนะฮะแต่สามารถแบ่งสัดส่วนของบ้านได้อย่างลงตัวและไม่กระทบกันด้วยโซนนี้ก็น่าจะใช้บ่อยสุดในมุมที่รู้สึกเราไม่ได้ทำงานแล้วมุมพักผ่อนเพราะว่าตรงหน้าบ้านกับหลังบ้านเนี่ยไม่มีอิฐบล็อกช่องลม
ใช่ ใช่
แสงจะได้รับเข้าเต็มที่อ่ะมีการออกแบบตรงนี้ไงบ้าง
เราก็อยากจะใส่อิฐทั้งหมดแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะทึบเกินไป
อือฮึ
พอทึบเกินไปมันจะรู้สึกไม่สบายตาเพราะว่าฝ้าเพดานเรา ไม่ไม่สูงมาก
ค่อนข้าง
ครับ
ก็เลยทำด้านนี้เป็นบานเหล็กเปิดได้เพื่อที่ว่าสมมติกลางวันดูทีวีอยู่
อือฮะ
แล้วเผลอหลับไปจะได้ไม่ต้องปิดประตู แล้วลมมันก็จะ
โฟลว์ตลอด
โฟลว์ตลอด
ค่ะ
แสดงว่าบ้านหลังนี้แทบจะไม่ต้องเปิดแอร์นะครับเพราะมันเล็กๆแล้วก็มันไม่ได้เป็นแบบ
อ่า
double volume หรือพื้นที่แบบเพดานสูงอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้แบบลมเป็นลม
ครับ
flow แล้วเพราะ
ค่ะ
กระจกทั้งสองด้าน
ครับ
ใช่
คือมันมีสองแกน
ครับ
มีแกนทางยาวที่ลมมันไหลเข้า
อืม
แล้วก็เราก็มีอิฐบล็อกช่องลมด้านนอกแล้วด้านในเป็น เกล็ด
บัตรเกล็ดเกล็ด
คือให้ลมผ่านตลอดเลยมีอีกด้านหนึ่ง
อ๋อ ไม่ได้มีแค่ช่องเปิดสองฝั่งนี้แต่ยังมีซ่อนตามบานเกล็ดข้าง
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
บ้านด้วย
ใช่ในตำแหน่งต่างๆก็จะมีบานเกล็ดเอาไว้ค่ะเพื่อให้ลมมันไหลได้ตลอดเวลาเหมือนอย่างเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยค่ะเราจะรู้สึกว่ามันมี
อืม อืมมันมี
มัน
มี
แบบลม
มีลม
ลมผ่าน
แผ่วๆหมุนอยู่ตลอดเวลาและการยกบ้านให้มันสูงขึ้นเนี่ยมันมีส่วนช่วยในการให้เป็นช่องทางเดิน
ใช่
อืม
ของลมมากขึ้นไหมครับอาจารย์
มีมีแน่นอนค่ะค่ะค่ะเพราะว่าถ้าเราวางบ้านติดดินเนี่ยลมมันก็จะอ้อมผ่านไปเนาะแต่ถ้าเรายกบ้านขึ้นมาแม้เพียงนิดเดียวเนี่ย
เหรอครับ อืม
ลมมันจะวิ่งผ่านรอบๆตัวคือมันทะลุด้านล่างได้ด้วยค่ะ
อืม อื
มันก็จะทำให้บ้านมันมีอากาศไหลผ่านเนาะ
ม
พอมันไม่ติดดินเท่าไหร่เนี่ยแล้วเราเราใช้กรวดช่วย
ครับ
โรยรอบบ้านมันก็จะทำให้พวกแมลงเล็กๆเนี่ยไม่ไม่ค่อยมี
อืม
แล้วพอกรวดเนี่ยอย่างที่บอกไว้ก็คือว่าเรื่องความปลอดภัยพอมีคนเดินเรา
อืม
อืม
จะได้ยินเสียง
อือฮึ
แก๊ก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 เวลาเหยียบเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยมีใครมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่ก็เป็นบ้านแห่งความปลอดภัยอยู่แม้แต่กรวดก็มีส่วนช่วยในการรักษาความปลอดภัยเหมือนกัน
อืม ใช่ใช่เบาแค่ไหนก็ได้ยินนะ
มีโซนอื่นอีกครับโซนทานข้าวแล้วก็เป็นเหมือนโซนครัวที่เป็นเหมือนคาเฟ่เลย <laughs> แม้เล็กๆแต่มีคาเฟ่ในบ้านด้วย
<laughs>
อ่า ทางนี้สิ่งที่ผมเห็นเข้ามาในบ้าน บ้านเล็กๆ แค่เดินมาไม่กี่ก้าวนะ เราก็จะเห็นว่าเหมือนมุมเป็นครัวที่เป็นคาเฟ่ มีเฉลียงหลังบ้านที่เป็นสวนด้วย
อ่า
อ่ะ มุมตรงนี้ทั้งสองคนร่วมกันออกแบบยังไงบ้าง
พื้นที่ตรงนี้มันเหมือนกับว่ามันจะเชื่อมกับด้านหลัง
ครับ
เพราะว่าตอนแรกคิดว่าเผื่อเพื่อนมาแล้วอยากจะปิ้งเนื้อย่างอยู่ข้างหลังบ้าน
อ๋ออ่ะ ทุกมุมในบ้านต้องมีบาร์บีคิวครับ
แต่เดี๋ยวน้ำมันไอน้ำมันมันจะขึ้นมาในบ้าน
เออ ก็เลย
อืม
ก็ก็ปิ้งข้างนอก
ให้ปิ้งตรงนั้นมันจะได้สามารถเอาหมูคีบมาตรงนี้
แล้วก็
โอ้โห
<laughs> แล้วเสิร์ฟอาหารขึ้นมา
แล้วมันก็จะใกล้ครัวไทยด้านนอกด้วย ในขณะเดียวกันคืออย่างโต๊ะเนี่ยเราก็ปรับไปปรับมา
อืม
มา
บางทีก็คนเยอะก็ปรับเป็นตัวยาวอะไรอย่างเงี้ยพื้นที่ไม่ไม่ได้เยอะมาก
อืม ใช่
ครับ
ก็แต่ว่าใช้ให้มันแบบสลับเปลี่ยนไปเรื่อยตามตามโอกาส
อืม ก็ถือว่าตอบโจทย์ฟังก์ชันหรือการใช้ชีวิต อ่านี่ก็เป็นบานเปิด
ระวังนะ
อ๋อ อันนี้ไม่ต้อง
อุ๊ย
ปึ๊บ ตรงนี้ซ่อนไว้ตรงนู้น
นิดหนึ่ง มันก็
มันก็จะช่วยได้อะ
คือ เอาไว้วันที่เราไม่อยู่บ้านนานๆเอาไว้กันขโมย
ครับ ใช่ อ่ะ หลายๆคนคงเข้าใจแล้วว่าถ้ากระจกเขาก็ทุบได้
เลื่อนมา
เพราะว่ามันเป็นโปร่งๆ แต่ว่าอันนี้คือเป็นเหมือนระแนง
ใช่ ใช่
ที่เป็นระแนงเหล็กที่จะเข้ามาก็เข้ายากครับ แล้วก็เสริมความปลอดภัย
นิดหนึ่ง
ให้กับตัวบ้านด้วย โอ้โห ต้องให้อาจารย์ลงทุนไปโชว์
ไป
เท
<laughs>
เปิด
คนิคให้กับเราเลยแหละครับ ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยครับ อ่ะ เราก็จะเห็นแล้วว่าอันนี้เป็นบ้านที่ปลอดภัยจริงๆ เอามาตรงนี้ดีกว่า ที่เหมือนเป็นคาเฟ่เล็กๆ เออ ยังไงครับ ทำไมถึงมีช่องแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในให้รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแบบบาริสต้า โซนนี้ออกแบบคล้ายๆคาเฟ่แล้วก็มีช่องเปิดน่าเล็กๆน่ารัก
มันจะมีคล้ายๆตัวบังนิดนึงแต่ว่าไม่สูงมากเวลายืนจะได้มองเห็นสวนครับถ้าถ้ายืนอยู่
อืม
เห็นรอบๆตัวบ้าน
ตรงนี้ รอบๆมันจะเห็น
เห็นหมดเลย
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ มุมนี้เห็นหมดเลย
เป็นเหมือนว่าจะได้เวลาเข้าไปอยู่ข้างในสมมุติ
ทำขนม
ทำขนมทำกับข้าวอยู่จะทำกับข้าวทั่วๆไป
เตรียมอาหาร
เราเราอยู่ด้านตรงอื่นก็จะได้จะได้เห็นกันอยู่บ้างบางมุม
การทำบ่าขึ้นมาเนี่ยค่ะมันทำให้เกิดความเรียบร้อยเพราะว่าเราสามารถวาง
อืม แอบสิ่งของต่างๆไว้
เช่นเออ
เอาตรงนี้ได้
ในขณะที่เราทำอะไรบางอย่างเนี่ยค่ะมันก็จะบางทีมันรุงรังการที่มันมีบ่าสูงขึ้นมาเนี่ยเอ่อเราก็คำนวณเอาไว้ว่ามันจะสัมพันธ์กับเฟอร์นิเจอร์หรือของอย่างเช่นเครื่องครัวบางอย่างที่เรามีอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างพวกบานตู้บานใต้เคาน์เตอร์เรา
อ่าใช่
อ๋อ
ไม่มี
นี่ไง
ไม่มีฝาปิด
เราไม่มี
คือไม่มีฝาปิด
ใช่
คือไม่ได้แบบ อ่า จะมาเกี่ยวกับความชื้นอะไรมาก แต่ว่า
ใช่สามารถสามารถดึง
ลดคอสได้ ลดงบประมาณได้
ใช่
โดยการใช้ผ้า
ใช่
นี่เป็นสามารถดึงผ้าได้ ปึ๊บ อ่า ก็เหมือนเป็นผ้าดิบที่ไม่ได้แพงเลย
ก็
ใช่
ใช่
แล้วก็มีตู้เก็บด้านใน เออ อย่างนี้ก็ประหยัดไปเยอะเลยนะฮะ
แล้วมันก็จะแห้งค่ะ เพราะว่าถ้าเราปิดฝาบานตลอดเนี่ยข้างในเราจะมองไม่เห็นว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง
ตรงนี้คือที่เป็นบานบานเกล็ดใช่ไหมเดินเข้ามาลมลมเหมือนโฟลว์ทะลุเข้ามาเลย
ใช่ใช่ค่ะใช่มันจะได้มีลมผ่านตลอด
อ๋อเพราะบานเกล็ดอยู่สองฝั่งตรงมุมนี้
ใช่
ใช่
เป็นเหมือนแบบเปิดสี่ทิศเลยเปิดลมสี่ทิศ
ใช่ค่ะใช่
นี่เข้าสู่ห้องนอน ห้องนอนเราก็จะเห็นโรงจอดรถใช่ไหมครับแล้วก็มีสวนหน้าบ้านที่เป็นส่วนของอิฐบล็อกช่องลมที่มี
ใช่
ใช่
การปิดไว้ใช่ไหมครับโอ้ห้องนอนก็จะเรียบง่ายแต่ว่ารู้สึกว่าอากาศถ่ายเทมากและก็ยังรู้สึกปลอดภัยอยู่
ใช่ใช่
ออกแบบห้องนอนไว้ยังไงบ้างมุมนี้
ด้วยความว่าใช้อิฐเป็นเปลือกอาคารหลัก มันก็จะช่วยให้มันกรองแสง
ครับ
ระดับหนึ่งเผื่อเรานอนกลางวัน
อ๋อ
<laughs> เผื่อแอบมานอนกลางวันแล้วก็
เออมันกันแสงได้จริงๆนะฮะเมื่อกี้
ใช่
ใช่
ข้างนอกก็ถือว่าแดดร้อนมากนะ
ค่ะ
ใช่
แต่อันนี้ช่วยได้เลยป้องกัน
ใช่
ค่ะ
แสงได้ลมยังผ่านอยู่
ลมยังผ่านอยู่แล้วก็มันจะมีระยะที่ห่างออกไปจากตัวกระจกเรานิดนึงเผื่อว่ามีคนอยู่ตรงนั้นเราจะได้รู้สึกไม่ไม่ชิดกับเขาเกินไป
อ๋อไม่เข้าถึงโอ้โห
ค่ะ
คือละเอียดมากในเรื่องความปลอดภัยจริงๆนะเนี่ย
ครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะจะเรียบๆเพราะว่าไม่ไม่อยากให้มีของในห้องนอน
อืม
เยอะเท่าไหร่ก็จะ
อือฮึ
แล้วก็
เรียบ
ทีเนี้ยตัวอิฐบล็อกช่องลมเนี่ยค่ะในบางครั้งเราอาจจะไม่ได้อยากเห็นวิวภายนอกเนี่ยผ่านช่องอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกเปิดให้มันเป็นแนวยาวเป็นแถบยาว
อือฮึ นี่ช่องนี้ขึ้นมาคุณผู้ชมเพราะไม่
ค่ะ
ๆใช่
งั้นตรงนี้แล้วมันจะรู้สึก
ใช่
ทึบ
แม้จะมีลมเข้าแต่ก็รู้สึกปิดทึบอยู่ดีใน
ใช่เออ
ใช่
การมองเห็นหรือความรู้สึกเรา
ใช่ แล้วเวลาตอนที่เรานอนเนี่ยค่ะแล้วตื่นขึ้นมาตอนเช้าเรานั่งบนเตียงมองออกไปเราก็จะเห็นเป็น
มันยังมองลอดออกไปได้
อืม
เส้นยาวเป็นพาโนรามาของวิวที่เราที่เราเชื่อมต่อ
อืมฮึ ไม่น่าเชื่อนะคุณผู้ชมว่าช่องเล็กๆแค่นี้ประมาณไม่กี่เซนเนี่ยประมาณสิบเซนแค่นี้แต่มันช่วยเปิดความรู้สึกเราได้มากกว่าการปิดทึบทั้งหมดอีก
พวกม่านอะไรอย่างนี้ก็อาจารย์เป็นคนเย็บ
ครับ
อ่า
ฮะ
ใช่
อาจารย์ครับอาจารย์ต้องลงมือเย็บเองเหรอฮะจะบอกลูกศิษย์หรือไปจ้างเขาก็ได้อาจารย์ มันยังไงมันมีไอเดียอะไรในผ้าม่านไหมครับอาจารย์
<laughs> คือถ้าเราเป็นผ้าม่านผืนใหญ่เนาะแล้วมันเชื่อมเชื่อมต่อกันทั้งหมดตัวมันนะคะส่วนใหญ่มันจะหนักแล้วมันไม่กินลมคือลมมันจะผ่านยากต่อให้ผ้ามันบางทีเนี้ย เราก็เลยเลือกที่จะแยกผืนของมันออก เพื่อให้มันอะ
คล้ายๆมูลี่ใหญ่
เฮ้ย
ใช่
รางเดียวด้วยนะคุณผู้ชมไม่ใช่แบบหลายรางแล้วก็สลับกันในผ้าม่านนะแต่อาจารย์แค่ใช้รางเดียวแต่ว่า
ใช่
ๆเย็บแยกใช่
สลับ
สลับ layer
ให้ผ้าดิบบางๆเนี้ยสลับ layer ไว้
ใช่ ค่ะ
ซึ่งก็ปิดคลุมได้หมดเลย
ใช่
ใช่
ด้วยความ
แล้วก็
เนี่ยอาจารย์แค่เย็บแยกตรงนี้เอง
ใช่ใช่ด้วย
ใช่
อ๋อ
แล้วก็ตัวมันตัวมันก็จะกินลมมันจะเบาเพราะว่าแต่ละผืนเนี่ยพอมันอิสระเนี่ยแต่ละผืนมันจะมันจะกินลมมันก็จะมีลม
ความประหยัดด้วย
flow ผ่าน
อือฮึ
ค่ะได้ง่ายขึ้น
โอ้โห อีกหนึ่งไอเดียที่ลดต้นทุนการออกแบบบ้านได้
<laughs> แล้วต้นทุนจริงค่ะ
ใช่
ถ้าเป็นรางม่านหรือว่าตัว
พม่านี่ถูกเลย
อืม
ม่านจริงๆก็เป็นหมื่น
อ่า
ถามว่านี่คืออะไรผ้าดิบ ซึ่งผ้าดิบเนี่ยเราเลือกแบบบางด้วย
ใช่
คือถ้าเป็นผ้าม่านจริงๆหนาและลมพัดก็จะพัดไม่ไปไม่พลิ้ว
ใช่
ใช่ใช่
แต่พอมันเป็นผ้าดิบบางๆแล้วก็ เป็น layer แทน
ใช่
ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมใน cost ที่เหมือนเดิมไม่ถึงร้อยอีกแล้ว ตอนนี้เราก็มานั่งตรงเฉลียงบ้านแล้วนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเป็นเหมือนมีชายคาที่กันแดดไว้ด้วย เราก็เหมือนหลบร่มได้แม้ว่าแดดข้างนอกจะแรงขนาดไหนใช่ไหมครับอาจารย์ โอ้โห เนี่ยเห็นว่าชาวญี่ปุ่นเขาก็มีการเรียกอีกแบบด้วยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะถ้าแบบถ้าจริงๆถ้าเป็นแบบญี่ปุ่นแบบเรือนแบบพื้นถิ่น
อือฮึ
เรือนชาวบ้านทั่วไปเนี่ยเขาจะเรียกพื้นที่ตรงนี้ว่าเอ็นกาวะปกติมันจะอยู่เหมือนกับเป็นเฉลียงเล็กๆอะที่อยู่ขอบของตัวบ้านมันจะเป็นเหมือนพื้นที่ระหว่างระหว่างภายในกับภายนอกซึ่งก็มันก็จะใช้ตั้งแต่นั่งสบายๆหรือแม้กระทั่งว่านั่งชมสวนอะไรแบบนี้ค่ะมัน
อือฮึ อือฮึ อือฮึเป็นเหมือนหน้าร้อนของญี่ปุ่นอะผมรู้สึกครับเวลาที่แบบอากาศเขาร้อนมากเขาจะแบบเหมือนโนบิตะโอ้ยร้อนจังเลยแล้วก็พัดพัดพัดอยู่หน้าเฉลียงหน้าบ้านแบบนั้นน่ะน่ารักมากอืมแบบนี้ก็เลยเป็นไอเดียมาทำเหมือน
ใช่ มานั่ง ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
feel ใต้ถุนบ้านขึ้นมาก็เป็นชานบ้านหรือเฉลียงบ้านของไทยนั่นเองอ่ะตอนนี้เราก็เหมือนแบบชมกันทั่วบ้านแล้วแม้ว่าบ้านเล็กๆแต่ว่า detail รายละเอียดโอ้โหเยอะมากฉะนั้นถามความรู้สึกหน่อยแล้วกันว่าในการที่ทั้งสองคนก็ร่วมกันออกแบบบ้านหลังนี้แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมันมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
เห็นหนังสือเรียงอยู่ในชั้นก็มีความสุข
<laughs> น่าจะเป็นความชอบของทั้งคู่เนาะแค่หาอะไรที่เป็นความสุขอยู่ในบ้านเราก็
เออ
ครับ
มีความสุขแล้วนะฮะ
อืม แล้วก็ถ้าสำหรับตัวเองเนี่ยนอกจากหนังสือที่เรียงในชั้นก็เรื่องรู้สึกสบายใจค่ะเพราะว่ามันปลอดภัย
อือฮึ
อืม
มันมั่นใจที่เราจะใช้ชีวิตจริงๆไม่ว่าจะเป็นจากรั้ว วิธีการมองเห็นเรารู้สึกว่าเราปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา
อืม
ตำแหน่งแห่งหนขององค์ประกอบต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แล้วเรารู้สึกว่ามันมั่นใจที่แม้กลางวันเราจะนอนเล่นเงี้ย เราก็ไม่กังวลกับมันอีก
อือฮึ
อืมอันนั้นน่าจะเป็นความรู้สึกเรื่องของความปลอดภัย
ฉะนั้น เนาะให้แบบออกมาเรียบง่ายอยู่สบายแล้วก็ปลอดภัยนี่คือโจทย์แต่ว่าโจทย์เนี้ยก็มาที่ในเรื่องของราคาด้วยขออนุญาตถามด้วยครับว่าบ้านเล็กๆสวยๆที่คุมคอสแบบเนี้ยราคาประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
น่าจะประมาณสามล้านหก
สามล้านหก
ไม่รวมที่ดิน
ไม่รวมที่ดิน
โอ้โห
ค่ะ
นี่สร้างตอน
ตอนโควิดเลยค่ะ
ที่วัตถุดิบแพงขึ้นแล้วนิดหน่อยด้วย
นิดนิดเดียวนิดขึ้นขึ้นมานิดนึง
แพง เหล็กค่ะเหล็ก
เหล็กยังไม่ได้ขนาดอ๋อเหล็กขึ้นแล้ว
เหล็กเหล็กนี่ขึ้นแล้ว
เหล็กขึ้นแล้ว
ก็ต้องขอบคุณผู้รับเหมาซึ่งจริงเป็นลูกศิษย์
ครับ
ค่ะเขาก็แบบว่าทำเรียกว่าทำด้วยใจเลยแล้วกัน
ใช่ใช่
ค่ะก็ต้องขอบคุณเขามากเลยเพราะว่าเขาช่วย
อือฮึ
คือช่วยจัดการ
ช่วยเรื่องของวัสดุเยอะเลย
ใช่ค่ะใช่
ใช่ใช่
อาจจะมีลดอาจจะเราคุม
ช่วยช่วย
cost แล้วเขาช่วยลด
ใช่
cost ได้อีกหน่อย
ใช่ใช่
ใช่ค่ะใช่
ในการที่ผู้รับเหมาก็ช่วยได้งาน
ใช่
ใช่
ออกแบบก็ช่วยได้จริงๆมันสามารถลดต้นทุนได้หมด
ใช่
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 แล้วแต่ว่าเราคุยกับผู้รับเหมายังไงหรือคุยเรื่องแบบยังไงว่าลด
ใช่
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 ลดส่วนไหนได้บ้าง
ใช่แม้กระทั่ง
ใช่
detail หลายๆอย่างเนี่ยถ้าเราคุยกับคนอื่นเนี่ยบางทีมัน มันยากที่จะเขาจะทำให้อะไรเงี้ยค่ะพอผู้รับเหมาซึ่งซึ่งเป็นลูกศิษย์เนี่ยเขาอยากทำก็เสนอไอเดียขึ้นมาให้
ครับ อือฮึ
ว่า
ทั้ง
จัดการแบบนี้สิอะไรแบบนี้ค่ะช่วยได้เยอะมาก
ใช่ ทั้งมันก็ช่วยเรื่องพัฒนาต้นทุนไปพร้อมกับรูปรูปร่างของมันไปด้วยบางส่วน
ใช่
อือฮึ
ใช่
ก็ช่วยได้
ฉะนั้นก็จะเห็นครับว่าตอนนี้แม้วัสดุจะแพงและก็ราคาแรงขึ้น
แพง
แต่ถ้าเราควบคุมได้ทั้งเรื่องแบบหรือผู้รับเหมาให้คุยกันถูกคอถูกใจ
อืม
เราก็สามารถไปต่อในราคาดีๆแบบนี้ได้ <laughs> ฉะนั้นวันนี้ผมได้ความรู้มากมายนะครับ
ใช่
แม้จะเป็นบ้านเล็กๆ แต่เห็นเลยว่าในเรื่องความปลอดภัย ในเรื่องการอยู่สบายของการใช้ชีวิตมันลมผ่านตลอดเลย และอยู่อย่างเรียบง่ายในมุมเล็ก ๆ แบบเนี้ยมันก็อยู่สบายได้ทั้งวันจริงๆขอบคุณทั้งสองคนที่เป๊กได้มาเยี่ยมเยียนบ้านนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
รับข่าวสารดีๆ และอัปเดตกิจกรรมพิเศษจากบ้านและสวนได้ก่อนใคร เพียงสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอทีวี หรือ add Line กับเราได้ที่ แอทบ้านและสวน
อย่าลืมกด subscribe แล้วก็ติดตามรายการบ้านและสวนรวมถึงรายการดีๆอื่นๆในช่อง AMARIN ที วี HD ช่อง สามสิบสี่ นะครับ